สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพื่อนๆ แต่ว่า ถังฉีดยาใช้งานไม่ได้ครับ เพราะว่า ก็ต้องแกะมาตรวจเช็คครับ มันจะมีสองระบบครับเพื่อนๆ ถ้าเรา ใช้งานแบบตัวนี้ครับมอเตอร์แบบปรับตัวนี้ครับ มันไม่ทำงานครับ หมุนแล้วไม่ทำงานครับ แต่ส่วนสวิตช์ตัวนี้ทำงานครับเพื่อนๆ เปิดปั๊บก็ทำงานครับ มอเตอร์หมุนครับ เราจะต้องตรวจเช็คดูว่าจุดไหนเสียครับ ว่าเป็นกับ สายไฟหรือยังไงหรือว่ามอเตอร์ครับ เพราะว่ามีมอเตอร์สองตัวครับเพื่อนๆ ก็เลยทำการแกะเช็คดูครับ แบตเตอรี่ยังใช้ได้อยู่ครับ ต้องดูสาเหตุครับว่าเป็นจากจุดไหนครับ เครื่องมือเราก็มีพร้อมครับ สว่าน คีม เทปพันสายไฟครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะตรวจเช็ค volume ครับ ก็เหมือนเป็นสวิตช์ปิดเปิดนี่นะครับ ปิดเปิดแล้ว ปิดเปิดแล้วแป๊บเดียวนะครับทำงานแป๊บเดียว นะครับ ก็ต้องตรวจเช็คกันก่อนครับ อยู่นี่ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ